โอเคผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมจะสอนวิธีการเพิ่ม ยอดไลค์โพสต์ของ Facebook นะ ก็จะเป็นไลค์คนไทยแทนครับสำหรับใครที่อยากเพิ่มอยากหรือว่าอยากปั๊มนะ ก็ขั้นตอนแรกให้ทุกคนมาที่หน้า Google ได้เลยนะครับแล้วก็ search คำว่า Spesmm นะครับก็จะเจอเว็บไซต์ด้านบนสุดนะครับ ก็ให้ทุกคนครับมาเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะครับ นี่นะเดี๋ยวผมก็ไปดู สำหรับใครที่มาหน้านี้แล้วนะครับ ใครที่ไม่มีสมาชิกนะครับ ก็ทุกคนไปที่สมัครสมาชิกก่อนนะครับ ตรงนี้ แล้วก็กรอกข้อมูลตามเว็บไซต์แจ้งให้ครบถ้วนได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะครับ งั้นจะไม่สามารถสมัครได้นะ สำหรับใครที่อยากลงชื่อเข้าใช้งานแบบ Google ก็สามารถกดที่สมัคร Google ได้เลยครับ ตรงนี้ หลังจากเราสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่าน ที่เราสมัครไปเมื่อสักครู่มาใส่ใน2ช่องนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ นี่นะ หลังจากเราเข้าสู่เว็บไซต์แล้วนะครับ ก็ให้คนไปดูคำว่าหมวดหมู่ตรงนี้นะครับ เลือกหมวดหมู่ที่ต้องการใช้บริการได้เลยนะ Facebook TikTok IG นะ ก็สามารถมาเลือกดูได้นะครับ ใครที่หาไม่เจอก็สามารถกดหมวดหมู่ตรงนี้ได้ด้วยนะครับก็นี่นะครับ กดให้ดูนะ ก็เลือกว่าหมวดหมู่ของเฟซได้เลยครับ ผมก็จะเป็น เพิ่มไลค์คนไทยนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ กดเลือกนะ แล้วก็เลือกเป็นยอดไลค์ธรรมดานะครับ หรือว่าใครอยากปั๊มเป็นไลค์อิโมจิก็สามารถปั๊มได้นะครับ ตรงนี้ผมจะเลือกเป็นไลค์ธรรมดาแล้วกันนะครับ ในส่วนของคำอธิบายก็ให้ทุกคนอ่านก่อนสั่งซื้อทุกครั้งด้วยนะครับ ตรงนี้ ลิงก์นะครับวิธีลิงก์ให้เราคนมาที่หน้า โปรไฟล์เฟซของตัวเองได้เลยครับ แล้วก็เลือกโพสต์ที่ต้องการปั๊มยอดไลค์นะผมจะเลือกเป็นโพสต์นี้ครับก่อนที่เราจะปั๊มก็ให้เราเปิดโพสต์เราไปสาธารณะก่อนที่เราจะปั๊มทุกครั้งเลยนะครับ หลังจากเปิดแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนกดตรงเวลานะครับ ตรงนี้เขาก็คัดลอกลิงก์โพสต์มาได้เลยนะครับ เอามาวางช่องของลิงก์นะนี่นะครับ แล้วก็เลือกปริมาณนะครับ ขั้นต่ำคือ 50 สูงสุดคือ 20,000 เลยนะครับ ก็ ผมจะปั๊มขั้นต่ำละกันนะครับ ก็ 50ละกันนะ ก็ค่าใช้จ่ายแค่ 7 บาทเท่านั้นนะครับ ถือว่าถูกมากเลยนะครับ ของไลค์คนไทยแท้มีตัวตนทุกคนเลยนะครับ ก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะ นี่นะครับ ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วครับ รหัสที่ 178 นะครับ ก็ทุกคนจำรหัสตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ไปที่ประวัติสั่งซื้อนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ รหัส 178 นะ ลิงก์ก็ที่เราสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่ก็สามารถเช็คได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็สถานะก็รอดำเนินการอยู่นะครับ ก็ทุกคนสามารถรอยอดขึ้นได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีเครดิตนะครับ ก็ทุกคนไปที่เติมเงินนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เลือกช่องทางที่เราต้องการเติมเงินนะครับ มี2ช่องทางให้เลือกนะ สแกน QR Code ทุกธนาคารเลยนะครับ แล้วก็ซองเปาเล็ตนะ ใครสะดวกช่องทางไหนก็สามารถเติมช่องทางนั้นได้เลยนะครับ ในส่วนของแนะนำเพื่อนนะครับสำหรับใครที่อยากมีรายได้แล้วก็สามารถคัดลอกลิงก์แนะนำเพื่อนตรงนี้ส่งไปให้เพื่อนได้เลยนะครับเราก็จะได้อัตราคอมมิชชั่น 5% เลยครับถือว่าเยอะมากเลยนะ ส่วนของตัวช่วยเหลือก็ สามารถเอาเลขบริการตรงนั้นที่ประวัติการสั่งซื้อมาใส่ในส่วนของนี้ได้เลยครับแล้วก็แจ้ง แอดมินไปได้เลยนะครับ บริการทั้งหมดของเว็บไซต์ก็สามารถมาเช็คดูได้ที่นี่นะก็จะมีพวกเรทราคาบริการขั้นต่ำสูงสุดบอกทุกบริการเลยนะครับก็สามารถมาเลือกดูได้นะ หรือว่าจะคลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ด้วยครับตรงนี้นะครับอธิบายครับก็จะมีบอกด้วยนะ กลับมาดูยอดไลค์เมื่อจะขึ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะ55ไลค์นะครับนี่นะครับก็จะเป็นคนไทยแท้มีตัวตนทุกคนเลยนะครับนี่นะสตอรี่นะครับ สำหรับใครที่อยากเพิ่มยอดไลค์คนไทยแท้ของ Facebook นะครับ ก็สามารถค้นหาคำว่า Spesmm ใน Google ได้เลยนะครับหรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับวันนี้ขอตัวสวัสดีครับ